วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานเปิดการจัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุโรงพยาบาลเสนา Geriatric Clinic Plus เนื่องจากผู้สูงอายุเป็นช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ภาวะสุขภาพโดยรวมของผู้สูงอายุ มีทั้งผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือ และผู้ที่มีภาวะติดบ้านติดสังคม เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตแก่ผู้สูงอายุ เพื่อให้บริการผู้สูงอายุแบบครบวงจร ครอบคลุม บริการสุขภาพด้านการประเมิน คัดกรอง กระบวนการดูแลรักษา การดูแลต่อเนื่อง การฟื้นฟูร่างกาย ตลอดถึงการส่งเสริมและป้องกันสุขภาพ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ผู้สูงอายุ โดยร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ได้จัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาลเสนา เปิดให้บริการดูแลผู้สูงอายุแบบครบวงจร 9 ด้าน ให้บริการทุกวันศุกร์ ณ แผนกผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลเสนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา